สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ทางช่องแม่นุชน้องนาถ Channel ก่อนจะไปรับชมวิดีโอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ วันนี้มีวิดีโอดาราท่านไหนมานำเสนอ ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
จริงเหรอ
มิกจะไลฟ์กี่โมงอ่ะ
จริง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  ผมเนี่ยครับพี่ยุ้ยเริ่มไลฟ์แล้วเดี๋ยวผมจะเข้าละจะเข้าไลฟ์แล้วก็เลยมาดึงคนเนี่ยห้าพันคนเดี๋ยวออกมาสักสามพันนะไปดูไลฟ์
อ๋อ เออไปดูอนุชป่ะ
ดูไลฟ์
เออฝากความคิดถึงพี่ปูพี่ยุ้ยพี่ทันด้วยนะ
ได้ครับได้ครับผม
ไอ้มิกมิกดูปากนะ
อะไรเหรอ
อะไรหรอ
อ๋อเนี่ยเนี่ย
บอก
เนี่ย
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 อ๋อเนี่ย
เออ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้
เออปวดหัวสงสาร
คิดถึงเพื่อน
คิดถึงคิดถึงคิดถึงปลอดภัยดีกันทุกคนนะครับ
คิดถึงนะ
เออคิดถึงไม่ได้เจอเลยอ่ะไม่ได้เจอมิกเลย
เออเจอกันไปแล้วใช่ไหม
ใกล้แล้วใกล้แล้วครับเดี๋ยวจะไปแล้วพี่ปูฝากความคิดถึงด้วย
คิดถึงพี่ปูเหมือนก
เออคิดถึงพี่ปู
ั น
พี่ปูอยู่ไหนเนี่ยพี่ปูอ่ะ
ไม่ได้
ไหนพี่ปูอ่ะพี่ปูขอดูหน้าหน่อย
มาสิ
มาเห็นหน้าหน่อยเร็วๆ
พี่ปูคิดถึ
พี่ปู
ง
คิดถึงนะเธอ
ถึงนะ ขายดีใหญ่เลยนะก๋วยจั๊บอ่ะเห็นนะ
ขายดีขายดี ตัว บวมเป็นก๋วยถ้วยก๋วยจั๊บแล้ว
ใครพี่ปูเหรอว่าว่าพี่ปูเดี๋ยวจะโดน
เออบ้านพี่ปูได้ไงเพื่อน
ตอนนี้ก็คือหยุดกองหมดเลยเนาะใช่ป่ะเนาะหมดเลยเนาะ
เออ หยุดหยุด
หยุดกองครับไม่ไม่
จนกว่าจะถึงสิบสี่อ่ะ ใช่ไหม
ไม่มีทำงานช่วงนี้
ผมยังไม่มีกระบอกเลย
ก็ชงกาแฟไปเบาๆอยู่บ้าน
อ๋อของมิกก็คือยาวเลยเหรอ
จริง ถอดเสื้อชงกาแฟอยู่บ้าน
มิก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 
ครับผม
อะไรนะ มิกสวัสดีแพรวหน่อยมันมันมีน้องเขาเป็นแฟนคลับมึงอ่ะ
อ๋อเออเออเออน้องแพรวเมื่อกี้เข้ามา
น้อง น้องแพรวสวัสดีน้องน้องแพรวน้องแพรวยังอยู่หรือเปล่าครับน้องแพรว
นี่ น้องแพรวเขาบอก
เห็นอยู่เห็น
เขาเป็นแฟนคลับมิกทองระยาเขาชอบหัวนมสีชมพู
เอ อเขาบอกเขาตาม เขาตาม
บอกงี้
เขาเจาะจงแบบนั้นเลยเหรอ
แล้วเขาตามไปที่นี่ด้วยเนอะคอนเสิร์ตอะเจ็ดสีคอนเสิร์ต
ใช่ครับ
เจ็ดสีเขา
ไปเจ็ดสิบไป
เขาบอกเขาตามไปเจ็ดสีคอนเสิร์ตด้วย
ไปอีเวนต์ด้วยไปอีเวนต์น้องแพรวจำได้
เออ
ซอสเหรอเป็นแฟนคลับพี่มิกเหรอ
เอ้ยจำได้ด้วย
ใช่ใช่น้องแพรวน่ารัก
อื
น้องแพรวอยู่ไลฟ์ทุกคนเลยนะรู้สึกเนี่ย
ม เออใช่ใช่ป่ะ
จริงเหรอ
ใช่ไหม เพราะว่าเห็นมีแต่คนแบบ request มาว่าเป็นแบบแพรวแพรวให้เชิญแพรวมา
ใช่ใช่ใช่
เออ เฮ้ยทำไม ชาร์จแบตไม่เข้าวะ
เอาอีกแล้ว
โทรศัพท์กูดับแน่เลยวะ
โทรศัพท์มีปัญหาเนอะ คนเปลี่ยนโทรศัพท์เนอะสลัน
เออ
เนี่ย
สิบสองแล้วป่ะ
แบตเหลือสี่เปอร์เซ็นต์
โหไลฟ์ต้องแบบเซ็ตผมหล่อขนาดนี้เลยเหรอน้องชายเนี่ย
ผมผมใช้
ครับผม นี่นี่เนี่ยมันธรรมดานะผมแค่เอาน้ำเสย
อ๋อวันธรรมดานี่พี่ก็ธรรมดาเหมือนกันอยู่บ้านเฉยๆนะ
โอ้ อีมิก
ใช้ใช้ใช้นี่ใช้แคลิ่งใช้แคลิ่ง
อ๋อแคลิ่งแคลิ่งอ่ะ
ครับผม
ขายครบยังขายอะไรอีกไหม บีควิกได้ไหมบีควิก
มีมีอีกไหมเพื่อน
เดี๋ยวไปเปลี่ยนยาให้
บีควิกได้ไหม
เดี๋ยวไปเปลี่ยนยาให้
มีขายของอะไรอีกไหมว่ามาสิ
ดรจิวไหมดรจิวดรจิว
ของพี่ยุ้ยของพี่ยุ้ยดรจิว
อ๋อดรจิวใช้ดีมากเลยครับ ต้องบอกเลยว่าดรจิวเนี่ยใช้ดีมาก
อ่า อ่า
ใช่ครับ
อ่า
ว่าเดี๋ยวโอ้หน้าหน้าใสมากเลยนะคุณพอสเนี่ย
เฮ้ย ทำไมแบตชาร์จไม่เข้าวะ ช่วงนี้ผมหน้าใสครับโอ้
พอสควรเปลี่ยนโทรศัพท์นะ
ทากันแดดเซียโร่ด้วยไงฮะ ทากันแดดเซียโร่แล้วก็บำรุงตอนคืน
อ่า
แล้วทำไม
ตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยฮะอืม
ทำไมฟันขาวขนาดนี้ครับฟันดูแบบ
ฟันขาวอ๋อใช้ พอร์ช Natural Mouth Foam ครับผม
อ๋อ เป็นอย่างนี้
เฮ้ย
อ้าวนี่อยู่ในช่องอันนี้เหรอเนี่ยช่องขายของเหรอแค่นี้นะขอโทษนะคะเข้าช่องผิดค่ะ
เป็นแล้วเราอ่ะ เฮ้ยคิดถึงว่าเพื่อนว่างๆ
อืม
คิดถึงครับ
มาเที่ยวดิไปเที่ยวกันดีกว่า
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอหลังโควิด
รอหลังโควิดก็เปิดกล้องพอดีอ่ะ
เออเนาะ
จะไปเที่ยวตอนนี้มันไม่ได้
เออ
ใช่ไงหลังโควิดก็เปิดกล้อง
มันเที่ยวไม่ได้ไงเออ
แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ช่วงนี้ไม่ค่อยอยากเป็นอยากเป็นคนปกติอ่ะ ชอบเป็นคนแบบเป็นคนบ้าบ้ายออะไรอย่างเงี้ย
เออดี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 
อะไรกันครับเนี่ย
อย่านะอย่าประชมนะ เราบ้ายอนะ
เออ
เนี่ย
เออ ดูเป็นคนบ้ายอขึ้นมา
เออ อ้าวเงียบ
ทำไมแบบทางนู้นขายของทำไมทางนู้นขายของเงียบมากเลยพี่ยุ้ยพี่ทันขายของเงียบมากไลฟ์กันเงียบมาก
ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเหรอ
ไลฟ์ไลฟ์คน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 ละห้องครับคนละห้อง
อ๋อ
ตอนนี้เขาอยู่ห้องไลฟ์ ใช่
อ๋ออยู่คนละห้อง
คนละห้องครับ
นี่มีก็อยู่กรุงเทพตลอดเลยใช่ปะ
อยู่คนละห้อง
นะครับกักตัวอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนเลย
เฮ้ยมิกถ่ายละครเรื่องอะไรอยู่
ตอนนี้มีเอ่อสายเลือดสองหัวใจ กับบ่วงวิมาลาสองเรื่องครับ
แต่ก็ปิด
อ๋อ
กองเบรกอยู่ใช่ปะ
โควิดไง
ใช่ใช่ใช่ครับ โควิดเบรกโควิดเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มถ่ายสองเรื่องเลย
เออ
อ๋อเหรอ <coughs> ว่าปีหน้าดิงั้นน่ะ ออนปีหน้าดิ
ปีนี้ ก็ให้มันให้มันอยู่ในปีนี้แหละไม่ต้องไปปีหน้าหรอก
เออน่าจะปีนี้แหละมั้งเพราะว่า
พี่เกียรว่างใช่ไหม
สิ้นปีสิ้นปีแล้วกัน
เออไม่ถึงปีหน้าหรอกพี่ว่า
สิ้นปีกำลังดี
ใช่กำลังดีสิ้นปีกำลังดี แล้วก็รอรอติดตามละครพี่หวานกับเพื่อนพอสนะครับผม
เอ้ยสบายครับผมของผม Club Friday ครับผม
อ่า
เออทัน Happy Birthday นะครับทัน
อันนี้แบบ
Happy Birthday
ตอนนี้กำลังตัดต่ออยู่อะของพี่อะแต่ถ่ายเสร็จละปิดกล้องละโชคดี
อ่ารอดูครับรอดูพี่หวานพี่หวานสวยขึ้นเยอะเลยเนาะ
อื
อ่ะ filter
มแม่
filter ดูปากครับฟิล
อ๋อฟิลเตอร์เหรอ
พอสไม่ต้องพูด
เตอร์
พอสไม่ต้องพูด
ฟิลเตอร์
ใช่ไหม น้องจะชมฉันแกไม่ต้องพูด
หรือว่าหน้าเนียนเจียว
มิก
เฮ้ยทำไม
เดี๋ยวมาโดน เนี่ยบอกแล้วอย่าไปคุยกับพอสมาก
<laughs>
unfollow ไปได้ unfollow ไปเลยรู้ป่ะ
จะจะ unfollow ฉันเหรอไม่มีทางหรอก
ฉันบล็อกจ้ะ
เฮ้ยหยกธัญการป่ะ
เอามาดิเอามาดิเอามาดิ
ฝากฝากฝากหวัดดีพี่หยกด้วยเดี๋ยวผมไปละ
ได้มิกบ๊ายบายฝาก
ผมเข้าไลฟ์ครับ
อ่ะ
วันนี้พี่ยุ้ยพี่ทานพี่ปูด้วย
เดี๋ยวเจอกัน
อย่าลืมนะครับไป
นะ
มิก
ไปไปไลฟ์เอ่อซุปตาออนไลน์ by ยุ้ยเชียนันนะครับผมตอนนี้สี่พันเนี่ยออกมาสักสองพันนะไปดูไลฟ์กันขายของ
บ๊ายบายฝากความคิดถึงพี่พี่ทานพี่ปูด้วยนะ
โอเคโอ้โหไอ
จุ๊บจุ๊บ
ได้ครับผมเจอกันเจอกันเพื่อนพอดีกว่าสวัสดีครับ
เอ้ยขอความคิดถึงด้วย
เจอกันครับเดี๋ยวถ้าถ้าน้องแพลวถ้าถ้าน้องแพลวเข้ามาบอกน้องแพลวว่า
เจอกันเพื่อน
รักน้องแพลวนะครับ จุ๊บจุ๊บ
พี่มิกเข้ามาแล้วแต่แพรวไม่อยู่เอง
เออ
เออ
ได้โอเคครับผมขอบคุณมากครับเจอกันครับ
บ๊ายบาย
เจอกันเพื่อน
กดกดกากบาทเลยนะ
กดเลยกดเลย อีมิกมึงเซ็ตผมซะหล่อเลย เดี๋ยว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 
เซตบ้างเหรอจะไปเซตบ้างเหรอ
เชิญหยกธัญการเข้ามาคุยเล่นดีกว่าหรือว่าหยกแต่งหน้าหรือเปล่า
นี่ไงพี่หยกบอกบาย
ทำไมบาย เธอเธอไม่กดรับฉันเหรอ เธอบอกหยกธัญการไม่สามารถเข้าร่วมได้เธอไม่ยอมมาคุยกับฉัน
นางบายเหรอบายบายเหรอ
บายแต่ตอนนี้ทำไมโทรศัพท์ชาร์จไม่เข้าวะหรือว่ามันไอ้นี่
สี่เปอร์เซ็นต์ยังไม่เข้าอยู่เหรอ
ไม่เอาไอ้หยกมันไม่เล่นเห็นปะ <laughs>
นางอาจจะไม่สะดวก
โอ้ฉันรู้ว่าเธอไม่แต่งหน้าใช่ไหม เออหัวหัวฉันคือแบบว่า เซอร์มากครับผมเฮ้ยเราหน้าฉันสดมากสดยิ่งกว่าหมูอีก
ก็ชิลไปทำกาแฟ ทำกาแฟไง
ใช่ชิว
เราก็ควร เราก็ควรไปไหม
ๆเออเราไปกันเถอะ
ทุกคนดูแลสุขภาพฮะ
ไม่หลักร้อนมือตอนเนี้ย
ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคนเธอดูแลสุขภาพด้วย
ทุกคนบ๊ายบายนะครับ เออไปแล้วเหมือนกัน
เออดูแลคนข้างๆด้วยอุ๊ย
บ๊ายบายนะจ๊ะคิดถึง
บาย
บ๊ายบาย
บาย
เอาฟิลเตอร์ออกบ้างนะเวลาไลฟ์สดอ่ะ
พูดมากร้อนรำคาญ